สวัสดีครับอยู่กับ Kohwin อีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนี่ วันนี้เสนอเมนูอะไรจ๊ะ
ปลานิลลุยสวน
ปลานิลลุยสวนนี่อันนี้โอ้โหเขาทำมาให้ดีเนาะ โอ้โหทำมาให้ดีแบบสุดยอดอันนี้เป็นปลานิลเราไปซื้อมานะครับก็บอกให้เขาแบบถอดเกล็ดแล้วก็เอาขี้ออกโอ้เขาทำมาให้ดีมากเลย นี่อยู่บ้านนานะ เราจะแล่เอาเนื้อออก เป็นตอนเป็นตอนเหมือนลูกเต๋าแล้วก็เอาไปทอดชุบแป้งทอดนี่แป้ง ใช้เป็นแป้งโกกีแป้งอะไรก็ได้นะ แล้วก็ไปทอดทอดแล้วก็ ทำยำน้ำยำแล้วก็ราดทุกอย่างจบโอเคแล้วก็จวดนี่ บ๊อบนี่คือปลานิลครับไส้กลางๆเนาะ2 ตัวโลกว่าๆแต่อ้วนดีนะโอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะ มา เราจะแล่เอาเนื้อมันออกก่อนนะ แล่เอาเนื้อมันออก ทำเป็นคล้ายๆแบบลูกเต๋าแหละทำเนื้อคล้ายๆแบบลูกเต๋าเหมือนภัตตาคารเลยนี่ เหมือนมีดไม่คม เราจะนำเนื้อลงไปทอดก่อนนะครับ ลูกเต๋า โอ้ฟูแน่เลยแบบ ใส่ไปหมดเลย เนี่ยเห็นไหมไม่กระเด็นเห็นไหมเนาะ นี่แบบนี้แหละดีไม่กระเด็น เดี๋ยวพยายามแยกมันออกนะ มันจะติดกันไวมากอ่ะ นี่ ทำแบบนี้นะครับ เชฟ Kohwin ระดับ international นี่ ค่อยๆเคี่ยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันเละเพราะว่าเนื้อปลาเรามันสดนะจ๊ะต้องทำปลาสดๆนะถึงจะอร่อย แบบนี้นะจ๊ะ ไฟต้องให้ถึงนะไฟแรงๆ กระทะใหญ่ๆ แบบนี้ นี่เขี่ยไปเรื่อยๆครับเนี่ย พอมันแตกตัวออกมาแล้วเนี่ยรูมันแตกเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ รอมันสักหน่อยให้มันกรอบนี่ฮะ ค่อยๆเขี่ยนะครับ คนไปเรื่อยๆแต่เนื้อปลามันสวยนะเนาะ เนื้อมันแน่นดีอ่ะดูเถอะ
ปลามันสดนะ
ปลามันสด สวยมาก สวยงามเลย โอเคกรอบเป็นที่เรียบร้อยนี่กรอบคักๆเลยแบบนี้ โอ้โหเสียง ก็รู้ว่ากรอบใช่ไหม นี่เฮ้ยสุดยอดตัวนี้ตักเลย ได้เยอะกว่าโอ้โห ยอดมาก น่ากินนะ กรอบดีด้วยสวย แจ๋วไม่อมน้ำมันด้วยครับนี่ใช่สูตรนี่นะ ต่อไปครับ นำตัวมาทอดเลย นี่แบบนี้นะ ทอดให้มันกรอบนะครับ ใส่ลงไปเข้าไป แบบนี้ เนี่ยไม่กระเด็นเลยเห็นไหม สวย สุดยอด เชฟระดับอินเตอร์ มาหั่นตะไคร้ไว้ ชึบแบบนี้นะหั่นตะไคร้เล็กๆบางๆเอาไปทำเป็นน้ำยำนะครับ จะได้เกิดความหอมนะของตะไคร้ Signature ของผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับถั่วตัด ง่ายเลยไม่ต้องเป็นน้ำตอกน้ำตาลอะไร ปรุงมาแล้วเรียบร้อย มะเขือทงมะเขือเทศ ล่างก่อนตกมัด มีห่อพริกแกง ซอยพริกขี้หนู โอเคเรียบร้อยแล้วครับ นี่ เห็นไหมสูตรนี้ไม่ยาก ไม่วุ่นวาย และก็ไม่อร่อย <laughs> เราก็ต้องจัดสรร สิ่งที่สวยงามให้กับท่านผู้ชม นี่ไอ้ตัวนี้ยิ่งสวยเนี่ย ฉ่ำๆเลย นี่เรียบร้อย จะจัดสรร สิ่งที่สวยงามให้กับท่านผู้ชม ชึบนี่ ที่สวยเลยปลานิลลุยสวนสวนมัน เอาพวกนี้แต่งนะครับเดี๋ยวแต่งเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยแล้วก็ใส่แบบนี้เรียงเรียง นี่ เมิบแบบนี้นะครับ เรียงเป็นชิ้นเป็นอันไปเลย นี่สวยงามแล้วจะทำเดี๋ยวเราน้ำราดมาราดไง นี่แบบนี้สวยๆ เห็นไหม
นี่ โคโลเคเลนี่ใส่เข้าไปนี่ วางลงไปเลยครับโคโลเคเล นี่ วางดีๆมันไม่สวยนะเขาต้องวางแบบมั่วๆ วางแบบไม่ได้ตั้งใจอะ มันจะสวย
เดี๋ยวหลายโพดเดี๋ยวปลาพุงแตก นะ นี่แบบนี้ ที่เหลือแล้วก็นี่ข้างๆใส่ไปเลย เรียบร้อยเอาพริกแห้งทอดสักหน่อยครับเพิ่มความสวยงาม นี่ แป๊บเดียว แป๊บเดียวใหม่ นี่ทอดมันสักหน่อย ความสวยงามนะ หอมเลยเห็นไหมแป๊บเดียว สุกแล้ว สุกหรือใหม่ดู
หอมเลยนะพริกแห้ง
หอมเลย สุดเด็ด ชึบ นี่ ทอดแค่นี้พอเรามาเริ่มทำน้ำยำกันพี่น้องก็มีพริกแห้ง แล้วก็ถั่วตัด ลงไป น่าจะใช่หลาย ใช่ถั่วตัดประมาณ2ห่อเพราะว่ามี2ตัว นี่ถั่วตัด ลงไป ตำ กับพริก รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานเลย ดูจากนี่ก็รู้ละ เปรี้ยวหวานเผ็ดๆนิดหน่อย เขือเทศเราหั่นไว้แล้วพริก ตะไคร้ ใบต้งโอ แล้วก็ ไออะไรเฮ้
ใบมะกรูด
มะกรูดนิดนึงแล้วก็พริกขั่วไว้โรยหน้าประมาณนี้ แล้วก็จะ ใส่ลงไปเลย นี่ใส่พวกนี้ลงไปเลย ผสมกัน ใส่ทีเดียวไปเลย นี่แบบนี้ หอมเลยแค่นี้ก็หอมแล้วเห็นไหม ใส่ให้หมดเสียดาย อยู่ไหนอีกวะพวกนี้ไว้โรยหน้าก็ได้ ปึ๊บ มะนาว บีบใส่ ชึบ 1 2เยอะๆเน้นความเปรี้ยว <laughs> เสียงผู้เพียนปึ๊บ นี่มะนาวที่เราหั่นไว้ใส่ แบบ เรียบร้อย แล้วก็ ขาดไม่ได้ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ปึ๊บ ปลาร้า ต้มสุกใส่เข้าไปเลย งงเลยนะใส่ปลาร้าทำไม พอใจใส่ปึ๊บ น้ำปลานิดนึง คน เป็นไง หอมเลย หอมเลยไปทางนู้น <laughs> นี่แหละลุยสวนของแท้ แมงวันมาเต็มเลยครับเนี่ย เฮ้อนี่น้ำยำมัน น้ำราดแหละเนี่ย หอมกลิ่นนี้หอมไปถึงภูเขาลูกน้องเลยเชียวดี <laughs> นี่ ของแท้ครับ ราดลงไปเลยครับโอ้โห สวยงามนี่ราดลงไปเลยครับ โอ้โห สวยนะ สุดยอดอ่ะ โรยน้ำนิดหน่อยนี่ โอ้โหสวยอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยโอ้ยยัง ไม่เรียบร้อยนี่ไง เรามี signature อยู่ โรยลงไปครับ ปึ๊บ โรยลงไปครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ พี่น้องมีอะไรก็ใส่ เซตเป็นที่เรียบร้อยน่ากินมากเลย ปลานิลลุยสวนป่ามัน <laughs> ได้ชื่อใหม่ สุดยอดอีน้องคนงาม อร่อยหม้อร่องสูตรนี้ของแท้ครับผม โอ้โหเซตเป็นที่เรียบร้อยครับปลานิลลุยสวนฉ่ำๆโอ้โห สุดยอดไหมนี่ น่ากินมากครับผมโอ้โหแก้วเลย หอมเลยเนาะ เครื่องมันแน่นน่ะเนี่ยตัวนี้ก็คือกันยกเข้าไปนี่ไม่มีอะไรนี่นี่ เฮ้อฉ่ำๆครับ มา โอ้ลืมจวดก่อน มาจวดก่อน เย็นๆเหนียวๆนุ่มๆ ชุ่มคอ มาเลย ปั๊บ ใส่กับเข่าแบบนี้นะ แล้วก็ สมุนไพร ไหนสมุนไพรหายหมด นี่สมุนไพรราดลงไปแบบนี้นะ โอ้โห แบบนี้โอ้โหพริกลูกโดด เป็นรสชาติที่แปลกเพราะว่าเราใส่ปลาร้าลงไปไง มันจะมีความนัว หอมตะไคร้ มะนาว ครบ3รสอะ เปรี้ยวหวานเค็มมัน ถั่วตัด ของแท้ อร่อย คัดเข้าไปรูดเลย เอาชิ้นนี้ เข้าถึงเครื่องมาก ใส่ก็เข่าครับ หน้ามันอยู่ไหนฮะ อันนี้หน้ามันจะหน่อยหน่อยนะ หน้าไม่มี <laughs> หาหน้าไม่เจอ เอาอะไรใส่เอา มันดูดน้ำเข้าไปหมดแล้วพี่น้อง นี่ ไม่เป็นไรเอาตักใส่ตัว โอ้โห อร่อยมาก สุด อร่อยจริงของแท้ เต็มปาก <laughs> อร่อยมาก โอ้โห แบตใกล้จะหมดแล้วพี่น้อง <laughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับปลานิลลุยสวนป่ามันเลยเนี่ย เกดูเถอะ น่ากินแท้ของแท้เดียใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมกิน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 อันนี้ เอา จวดก่อนขาจวด
จวดนะครับ
หลายกษัตริย์
จวดแล้ว
มา
เป็นตะคักแต่ว่า
ตะคักเลย หอมเลยนะ
หอมเลยโอ้
เป็นไง
แซ่บเนาะ
ที่น้ำมันไม่มีนะมันเข้าไปไหนตัวปลาหมดแล้ว
มันดูด
ดูดไปหมดแล้วโอ้โหดูเถอะ
นัวดิ
สีสันนัวเลยแหละ กินก็เข้าพอดี
ลูกโดด
โอ้โหกรอบๆเลย
กรอบอะ
สุดยอดเลยครับเมนูนี่ นี่
ใส่บักนาวตัดพร้อมนะ
ลองไป เข้ากัน
เข้ากัน
ถ้ามีเข่า <laughs> นี่ เป็นสิ้น มะเขือเทศ
กินกับ
มะนาวเนี่ยก็ตัดไปเลยใช่ไหม
กินกับต้นบักนาวดี
มันก็พอดี
ครับ
สุดยอด หนูอยากชิมใช่ไหมลูก อย่ากัดนิ้วกูนะ โอ้กัดดังกรอบๆเลย ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจนะในการทำคลิปต่อไป